Hello and welcome to the Brother Lewis Radio Talk Show. This is your Brother Lewis. And today we have a special friend. Her name is Moo, and she has a wonderful story to tell us. This program is going to be for the Thai people. The Bible in Matthew 7, 7 through 8 says, "Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the doors will be opened to you. For everyone who asks receives, the one who seeks finds, and the one who knocks, the door will be open." Have you ever wondered if God is real? We are all brought up believing in something or someone. But with the many gods around the world, which one do we follow? Today, on the Brother Lewis program, we have with us a young lady who set out to seek and find the real and living God. Her journey led her to find something that was not passed down to her from her generation, but to encounter the real and living God. I present to you my sister Moo.
Let me introduce myself in English to the Brother Louis people in Miami and around the world. First, my name is Mo. Mo is the nickname, but the first name is Napasorn Wuttitanarat, and now I'm gonna speak Thai, okay? So ชื่อหมูนะคะ คือก่อนอื่นต้องแนะนำตัวก่อนละกันนะคะ ชื่อนภศร วุฒิธนรัตน์ ก็ตอนนี้อยู่ที่ออร์แลนโด ฟลอริดานะคะ ก็อยากจะอย่างที่บอกอะค่ะ ว่าวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของพระเยซูให้ฟังนะคะ ว่าพระเจ้าคือใครอะไรยังไงพระเจ้ามีจริงไหม อย่างที่ Brother Louis แนะนำตอนแรกนะคะ ก็คือต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเกิดมาในเมืองพุทธนะคะ เกิดมาในประเทศไทยเรา ก็บ้านเราก็ไม่ได้มีคริสตศาสนาอะไรนะคะ คือหมูเกิดที่เมืองไทยถูกสอนเลี้ยงดูครอบครัวเป็นคนจีนนะคะ ครอบครัวก็คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนจีน แต่ว่าอยู่ในประเทศไทย ก็ ชีวิตคือประมาณว่าคืออยู่บ้านก็โดนเลี้ยงแบบคนจีนก็มีพระเจ้าหลายเจ้ามากเลย คือมีเจ้า เจ้าแม่กวนอิมเจ้าพ่อกวนอูมีเจ้าแบบเยอะแยะมากมายก็พอแต่ว่า เป็นเรื่องแปลกตรงที่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เป็นคนที่แบบ โบราณมากเลยแล้วก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะคะก็จับเราไป อยู่โรงเรียนคาทอลิก คืออยู่ในบ้านเนี่ยโดนเลี้ยงแบบคนจีนแล้วก็จะไปโรงเรียนเนี่ยตั้งแต่2 ขวบครึ่งจนถึง14เนี่ย คือไปโรงเรียนคาทอลิกแต่พอกลับมาบ้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามวัดก็เป็นวัดไทยด้วย ก็คือแบบชีวิตที่โดนเลี้ยงมาคือแบบประมาณว่า คือสับสน คือมีทั้ง เจ้าจีนเจ้าไทยเจ้าฝรั่ง <laughs> ก็คือมีทั้งจีนมีทั้งไทยมีทั้งฝรั่งทีนี้เนี่ย ก็ไม่ได้อะไรไม่ได้คิดอะไรนะคะคือต้องบอกก่อนว่าคือ background คือ สมัยก่อนตอนที่เป็นเด็กๆเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าเป็นคนไม่ได้ถูกเลี้ยงแบบเป็นคริสเตียนไม่ได้รู้จัก พระเจ้านะคะไม่ทราบว่าพระเจ้าคือใครอะไรยังไงมาจากไหนแต่ทีนี้เนี่ย พอมามีชีวิตอยู่ที่อเมริกา ก็ยังไม่ได้รับเชื่อนะคะเพิ่งจะมารับเชื่อได้แค่ประมาณเกือบ3 ปีที่แล้วนี่เองก็คือว่ายังใหม่อยู่ไม่ได้แบบว่าโดนเลี้ยงมาอยู่ใน บ้านที่เป็นคริสเตียนนะคะ แล้วทีนี้ Hello, are you still here, Brother Lee?
Yes.
Okay, I just don't hear. This is my first time. Sorry about if it's got cut off because I'm in Orlando and he in Miami. ก็หมูอยู่ที่ออร์แลนโดนะคะแล้วก็ เรดิโออันนี้อยู่ที่ไมอามี่ต้องขอโทษทีพอดีเป็นครั้งแรกเป็นแขกรับเชิญนะคะ ก็คือว่าทีนี้เนี่ย พอเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยทำไมถึงมารู้จักพระเจ้าแล้วพระเจ้าเนี่ย มาทำงานกับชีวิตหมูเป็นยังไงบ้างก็เลยอยากจะนำข่าว ประเสริฐอันนี้นะคะมาบอกพี่น้องชาวไทยเราว่า พระเจ้ามีจริงพระเจ้าอยู่กับเราเนี่ยค่ะคือว่า คือสมัยก่อนก็คิดว่าเอ๊ะ เจ้านี่พระเจ้านี่คือใครอะไรยังไงแล้วทำไม มีศาสนานู่นนี่นั่นก็ ทีนี้พอดีมีเพื่อนมาจาก มาเยี่ยมจากซีแอตเทิลนะคะเพื่อนก็เมื่อ3 ปีที่แล้วต้องเล่าย้อนนิดนึงว่ามารู้จักพระเจ้าได้ยังไงคือเพื่อนมาจากซีแอตเทิลแล้วก็มาเยี่ยมที่ออร์แลนโดทีนี้เพื่อนคนนี้เราไม่เคยรู้จักเขาเลยเขา เราไม่เคยได้คุยอะไรกับเขาเลยทีนี้เขาก็มาเยี่ยมเรา เราก็บอกว่า เวลาที่เราคุยกับเขาเนี่ยเรารู้สึกแบบเหมือนคือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบพระเจ้าดลใจคือพระเจ้าก็ใช้เพื่อนคนนี้แหละค่ะคือประมาณว่าแบบดลใจเราให้เราถามว่า น้องอยู่ที่ซีแอตเทิลเนี่ยมานานแค่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าพี่อยู่ที่อเมริกามาก็นานเนาะอย่างก็คุยกันจิปาถะ สัพเพเหระทีนี้น้องเขาก็คุยกับเราก็ไม่ได้คุยเรื่องพระเจ้าอะไรเลยทีนี้เราก็บอกว่า น้องเป็นคนพุทธหรือเป็นคนคริสต์อะไรอย่างเงี้ยคือน้องเขาก็บอกว่าโอ๊ยทำไมอะพี่ มีอะไรครับทำไมถึงแบบ ถามคำถามนี้ใช่ไหมเราก็ไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเขาก็บอกว่าผมเป็นคริสเตียนครับเพราะว่าเพิ่งจะรับเชื่อพระเจ้าได้แค่8 เดือนเราก็ไม่รู้อาจจะประมาณว่า สิ่งที่เราเห็นเขาเราอาจจะมองเห็นอะไรในตัวเขาที่แบบเราก็ไม่ทราบว่าทำไมเราถึงถามเขาคำนี้ออกไปอะนะคะทั้งนั้นที่แบบโอ้โหอยู่มากับเมืองพุทธแล้วก็เป็นคนพุทธนะคะ ก็ ไม่ได้แบบว่าคิดว่าจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรยังไงทีนี้น้องเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าพี่อยากจะ น้องเขาก็บอกว่าเอาผมเพิ่งเปลี่ยนครับพี่ผมเพิ่งเปลี่ยนมาได้แค่8 เดือน หมูก็เลยถามว่าแล้วพระเจ้าคือใครอะไรยังไง ทำไมถึงมีการทำไมถึงเปลี่ยนล่ะจากพุทธเป็นคริสต์อะไรอย่างเงี้ยน้องบอกโอ้พี่ผมก็ พระเจ้าน่ารักพระเจ้าแสนดีก็ไม่มีอะไรงั้นถ้าเกิดว่าพี่หมูอยากจะรู้เรื่องราวของพระเจ้างั้นเดี๋ยวผมจะ ดาวน์โหลด คำสอนของคุณหมอนะคะ ดาวน์โหลดคำสอนของคุณหมอให้ฟังว่า พระเจ้ามีจริงที่ให้ฟังเราก็แบบคำสอนคุณหมอคืออะไรคือน้องเขาก็บอกว่าอ๋อพี่ก็คือเป็นพระคัมภีร์นะครับคือเป็นคุณหมอเนี่ยอย่างที่มีคุณหมอมีโบสถ์อยู่ที่ซีแอตเทิลคุณหมอมีโบสถ์ไทยโบสถ์ของคนไทยเราเนี่ยแหละพี่หมูก็เอาคอมพิวเตอร์มาเดี๋ยวผมดาวน์โหลดให้พอหลังจากตอนนั้นเนี่ยชีวิตเมื่อปี 2013 ก็ได้รู้จักกับน้องเขาอะนะคะและทีนี้พอหลังจากที่น้องดาวน์โหลดให้ฟังเนี่ยเราก็เอากลับมาบ้านแล้วก็ฟังคือฟังเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรนะคะก็ยังเป็นพุทธอยู่ก็ฟังคุณหมอคุณหมอก็พูดพูดพูด ก็ฟังได้ประมาณ7 เดือนเราก็แบบพระเจ้าเนี่ยคือใครทำไมแบบว่าคนไทยเราทำไมคุณหมอผ่าตัดสมองไป รับใช้พระเจ้าเราก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเมืองพุทธนี่คือแบบว่าพระใช่ไหมคะเราไปบวชพระแล้วก็อยู่ในวัดทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะยังไงเราก็ฟังคุณหมอบอกว่าพระเจ้าสร้างโลกเนอะโลกที่เราอยู่ปัจจุบันนี้แหละคือโลกและฟ้าและแผ่นดินเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยคือพระเจ้าเป็นคนสร้างพระเจ้าเนี่ยคือเป็น ผู้ที่สร้างโลกนี้ เราก็แบบอ๋อโอเคก็เริ่มฟังฟังไปฟังมาฟังไปได้7 เดือนเราก็แบบ ทุกวันที่เราฟังเนี่ยเราก็แบบมีคำถามเยอะแยะมากมายเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะไปถามใครเราก็เลยถามกับพระเจ้านั่นแหละก็ถามแบบ พระเจ้ามีจริงหรอพระเจ้าแบบถ้าแบบ แล้วเราถามคุยได้เลยหรอเพราะว่าคุณหมอบอกว่าพระเจ้านี่คือไม่ได้เป็นศาสนานะคะ คือเป็นrelationship ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคะเป็น คุยได้กับเหมือนพ่อกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่าเรามีคำถามอะไรเราก็ถามพระเจ้าได้เลยเราอยากจะรู้อะไรเราก็ถามพระเจ้าเดี๋ยวท่านบอกเราเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบตื่นเต้นมีอย่างนั้นด้วยเหรอเอ๊ะอย่างไทยเราต้องจุดธูปนู่นที่นั่นแบบขอพรเอ๊ะแล้วนี่เราต้องแล้วเราถามท่านได้เลยเหรอแล้วแบบแล้วจะเกิดอะไรอะอะไรยังไงเราก็แบบว่าอ่ะฟังคุณหมอไปเสร็จเราก็มีคำถามถามทุกวันถามไปถามมานะคะ7 เดือนก็คือยังเป็นพุทธอยู่ ก็อยู่ดี วันประมาณ ต้นเดือนของตุลาปี 2013 พระเจ้าก็ พาเราคือเราก็ในฝันนะคะตอนนั้นเราก็แบบคิดว่าเราฝันไปแต่ว่าในฝันนั้นน่ะ คือท่านพาคือหมูต้องบอกไว้ก่อนว่าทำงาน ชีวิตอยู่ที่อเมริกามาเนี่ยทำแต่งานนะคะคือไม่ได้มีชีวิตที่แบบว่าไปดูหนัง มีโซเชียลมีชีวิตอะไรนะคะก็คือแบบว่าพระเจ้าเนี่ยท่านรู้ว่าเราแบบ คือท่านรู้ว่าลูกแต่ละคนมีชีวิตยังไงเนาะท่านก็แบบว่าเหมือนกับว่าอยากจะพิสูจให้เราดูว่าพระเจ้ามีจริงที่เธอถามมา7 เดือนนั่นน่ะเนี่ยเราอะมีจริงๆนะ ก็คือเราได้ยินเธอทุกวันนั่นแหละทีนี้พระเจ้าก็พาไปในฝันนะคะ พระเจ้าก็พาไปในเมืองที่ท่านเกิดท่านก็แบบว่าคือพาเราไปเราก็เดินอยู่ในตลาดนะคะเมืองนั้นก็แบบโอ้โหเก่าโบราณมากพื้นถนนก็คือเป็นแบบทรายอะค่ะเป็นแบบเป็นทรายเราก็เดินตรงพื้นไม่ได้มีคอนกรีตไม่ได้มีอะไรเราก็เดินเราก็แบบถามคนในเมืองนั้นน่ะก็แบบใส่แต่ชุดที่แบบว่าพันเป็นผ้าพันคอค่ะเป็นผ้าพันคอก็แบบว่าเหมือนกับแบบแต่งตัวเป็นชาวแบบ ชาวโบราณน่ะคือตอนนี้เรามารู้ทีหลังว่า คือเสื้อผ้าที่เขาใส่เนี่ยเป็นแบบเป็นเมืองชาวเหมือนอิสราเอลอะค่ะเป็นคนมาจากประเทศนั้นคือในเมืองนั้นนะคะทีนี้เราก็เดินเดินเดินเราก็เดินไปเดินเราก็ถามว่าทำอะไรกันอยู่หรอทำอะไรกันอยู่เขาก็บอกว่าโอ๊ยฉันรีบฉันคุยกับเธอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหมูก็บอกว่าอ้าวทำไมล่ะทำอะไรฉันอยากรู้แต่ว่าในฝันนะเราก็แบบเฮ้ยเราแต่งตัวไม่เหมือนเขาเลยอ่ะเขาคือใครอะไรยังไงเราก็ตื่นเต้นนะเราก็บอกว่านี่เขาคือใครอ่ะเราก็แบบเราก็อยากรู้เขาบอกว่าโอ๊ยฉันไม่มีเวลาคุยกับเธอหรอกฉันไม่มีเวลาคุยกับเธอเราก็บอกว่าโอเคโอเคแต่ฉันอยากรู้ว่าพวกเธอเก็บของกันไปทำอะไรเขาบอกว่า พระเจ้ามาวันนี้พระเยซูเขาบอกว่าพระเยซูมาวันนี้พระเยซูมาวันนี้เธอไม่รู้หรอว่าพระเยซูมาวันนี้เขาติดประกาศบอกแบบทั่วเมืองแล้วบอกว่าเราไม่รู้พระเยซูมีจริงหรอพระเยซูพระเยซูเราก็แบบว่า เดี๋ยวก่อนคุยกับฉันก่อนคุยกับฉันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาละฉันไม่คุยทีนี้เสียงมันก็มาจากข้างหลังใช่ไหมคะเพราะเราเดินอยู่เขาบอกโอ้ยพระเจ้ามาแล้วพระเยซูมาพระเยซูมา พระเยซูมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า ไหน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 พระเยซูไหนพระเยซูเขาก็บอกว่าให้มองขึ้นไปบนฟ้าให้มองขึ้นไปบนฟ้าเราก็เลยแบบโอเคโอเคงั้นเราก็มองขึ้นไปบนฟ้าปุ๊บทีนี้ละค่ะคือพระเยซูก็มาปรากฏคือมาปรากฏให้เราเห็นนะคะขอโทษทีคือตอนนี้แบบว่า คือตอนนี้เราเชื่อมา3 ปีแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า มีความรัก ขอโทษนะคะคือทีนี้เรามองขึ้นไป คือ มองขึ้นไปเราก็แบบพระเยซูมีจริงหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ท่านก็แบบว่ากางมือ แบบ กางมือนะคะ กางมือทีเนี้ยเราก็มองลงมาพอมองลงมาปุ๊บทีเนี้ยไม่ใช่แค่แบบเป็น10 กว่าคนนะคะคือแบบเป็นล้านล้านคนเลยค่ะคือตอนนี้แบบว่า คือท่านแบบลงมานี่แบบจากฟ้า แล้วก็แบบมาโอบ เราขึ้นไป ทีเนี้ยเราเอง คืออยู่บนมือท่านน่ะเราก็แบบตกใจอย่างเงี้ยในฝันเราก็บอกว่าพระเยซูมีจริงๆเหรอเนี่ยคือแบบตกใจไงว่าแบบว่า มีจริงเหรอคือแบบในใจแบบว่า เฮ้ย มีจริงเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็แบบลอยขึ้นไปกับท่านใช่ไหมคือ ประมาณว่าวันนั้นเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ฝันคือยังฝันอยู่นะแต่แบบมันไม่ใช่ฝันเราก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะ เราก็ขึ้นไปกับท่าน แล้วพอเราขึ้นไปกับท่านเสร็จคือแสงอะมันสว่างมากเลยคือท่านเนี่ยมาเป็นองค์แบบเหมือนเราอะนะคะหน้าตาอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบในฝันเราก็อยากจะเห็นหน้าท่านมากเลยอยากจะมองว่าใช่พระเยซูจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามมองหูแต่แบบบนแสงมันแรงแต่เราเห็นผ้าค่ะเห็นผ้าที่เขาแบบผูกตรงคออะค่ะแบบมีผ้าโพกหัวตรงคอเหมือนสมัยก่อนเหมือนชาวอิสราเอลเราก็แบบว่าพระเยซูคือแบบเรารู้ได้ว่าท่านคือท่านจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบพอแสงมันแรงมากเราแบบเราร้องไห้โดยที่แบบว่า คอนโทรลตัวเองไม่ได้เลยนะคะคือ